พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีครับผมโค้ชเป้งนะครับสาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่นะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับการพัฒนาความสามารถในการเคลื่อนไหวนะครับของข้อเข่าโดยการควบคุมกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าอ่าคือตอนนี้เราจะพัฒนาการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีมุม ปัจจุบันในอดีตเนี่ยเราจะทำการการเคลื่อนไหวคือเป็นแบบ passive ก็คือใช้แรงเนี่ยออกแรงดึงขึ้นมาทำให้มุมของเราเนี่ยสามารถการเคลื่อนไหวได้มากขึ้นแต่นะครับถ้ามันมีแต่มุมการเคลื่อนไหวอย่างเดียวกล้ามเนื้อเราไม่สามารถ control ได้มันมีส่วนต่างกันอยู่ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องควรระวังนะครับคืออย่างเช่นถ้าผมยกตัวอย่างเนี่ยเราล็อกทุกอย่างไว้เลยเนี่ยแล้วให้ผมยก ขาขึ้นมาเองเนี่ยกล้ามเนื้อต้นขาผมยกขึ้นมาได้แค่นี้อ่ายืดยืดต้นขาด้านหน้าได้เท่านี้แต่ถ้าผมเอาสามารถเอามือดึงเนี่ยสังเกตว่ามันมีส่วนต่างอยู่ เราอยากให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยสามารถควบคุมให้มันได้ใกล้เคียงกันไม่อยากให้มันมีส่วนต่างเยอะนะครับเบื้องต้นเราจะฝึกใช้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยดึงยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าขึ้นมาด้วยแรงของเราเองนะครับเพื่อทำให้สามารถ control เวลาเราออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเดี๋ยวเราลองนะครับจะให้ดีเนี่ยคือถ้าไม่มีไม่เป็นไรไม่มีก็ยืนอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็ยกยกขามาด้านหลังเนี่ยให้เยอะที่สุดเราก็จะรู้สึกเกร็งขาด้านหลังนะครับแต่ยืดจริงๆเนี่ยมุมของขาเนี่ยได้เท่านี้แต่เหมือนยกขึ้นสูงคือเกิดจากการที่ว่าเราขยับต้นขาไปด้วยฉะนั้นเราจะล็อกตรงนี้ไว้คือจะให้ดีเนี่ยถ้าไม่ไม่มีเสาเนี่ยก็คือพยายามให้มันอยู่มุมเดิมเอาจับไว้แล้วก็ยกขึ้นมาให้สูงที่สุดแล้วก็เอาลง ยกขึ้นมาให้สูงที่สุดแล้วก็ลงเดี๋ยวเราลองพร้อมกันสิบครั้งนะครับ
โค้ชเป้งชายหนุ่มรูปร่างได้สัดส่วน สวมชุดออกกำลังกาย รองเท้าผ้าใบ เขายืนตรงหันหน้าเข้าหาเสาปูนขนาดใหญ่ วางมือซ้ายบนเสา แล้วยกเท้าขวาขึ้นด้านหลัง ให้เข่างอ หน้าขาตั้งตรง มือขวาวางไว้บนหน้าขาขวา โค้ชยกเท้าขึ้นลงด้านหลังแบบนี้ไปจนครบเซต
ที่ผมเอามือจับไว้เพื่อไม่ให้ต้นขามันหลุดไปด้านหลังแต่ทีนี้คือถ้าใครมีเสาก็อย่างบอกพิงไว้ นะครับยกขึ้นไปให้สูงที่สุด
โค้ชทำท่าเดิมแต่สลับยกเท้าซ้ายขึ้น และขยับตัวเข้าไปกอดเสา ให้ลำตัวกับหน้าขาชิดเสาไว้ แล้วค่อยๆยกเท้าซ้ายขึ้นลง แขนทั้งสองยังคงกอดเสาปูนไว้
หลักการนะครับอันนี้มันเป็น active stretching ก็คือเราจะออกแรงกล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามเพื่อจะยืดกล้ามเนื้อของเราที่ต้องการแต่นี้คือพอเราทำได้ชำนาญแล้วเนี่ยเราอยากเพิ่มความแข็งแรงแล้วเพิ่มมุมอย่างรวดเร็วด้วยนอกจากจะ control มันได้อย่างเดียวนะครับเราก็ทำการจับให้มันอยู่ในมุมที่เริ่มเกิดถูกการยืดแต่ทีนี้คือแทนที่ว่าเราจะออกแรงดึงเอามือเนี่ยดึงส้นเท้าหาสะโพกอย่างเดียวให้เราออกแรงเตะขานะครับออกแรงเตะขาเหยียดขามาออกแรงเหยียดขาแต่ขณะที่เราเหยียดขาเนี่ย มือเราถูกดึงรั้งไว้อยู่ นะครับออกแรงเตะขาลง อ่าแล้วมือเราดึงรั้งไว้หลังจากนั้นออกแรงมือให้เยอะขึ้นโดยที่เรายังพยายามเตะขาลงอยู่นะครับอ่า ดึงกลับขึ้นมา ขาเนี่ยพยายามเหยียดไปตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเราลองทำพร้อมกันนะครับห้าครั้งแต่ออกแรงมือให้เยอะกว่านะครับ พร้อมหายใจออกดึง
ท่าที่สอง โค้ชยืนตรงหันหน้าเข้าหาเสา วางมือซ้ายบนเสา แล้วยกเท้าขวาขึ้นด้านหลัง โดยใช้มือขวาจับข้อเท้าไว้ แขนตึง ทรงตัวด้วยขาซ้าย ทำท่านี้ค้างไว้
สังเกตว่ามือต้องออกแรงดึงมากกว่าปกติคือถ้าขาผมไม่ได้เหยียดลงเนี่ยเราก็สามารถดึงได้สบายๆแต่ทีนี้ขาผมเนี่ยต้องการทำการเตะขาลงนะครับมือผมก็ต้องออกแรงมากขึ้นได้ความแข็งแรงของทั้งสองส่วนเลยทีเดียวอ่ะลองอีกข้างหนึ่งครับห้าครั้งออกแรงเหยียดขาไปนะครับแล้วก็ออกแรงดึงมือให้เยอะกว่า
โค้ชทำท่าเดิมแต่สลับข้าง ยืนตรง มือขวาวางไว้บนเสา ยกเท้าซ้ายขึ้นด้านหลัง ใช้มือซ้ายจับข้อเท้าไว้ แขนตึง พยายามรั้งเท้าขึ้นมา ในขณะที่เท้าซ้าย พยายามจะวางลง โค้ชทำท่านี้ค้างไว้
ทำเป็นประจำนะครับกล้ามเนื้อต้นขาของเราเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่าเออ คล่องตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถควบคุมขณะที่เราทำการเคลื่อนไหวไปในทิศทางต่างๆได้เออดีกว่าการที่เราจะยืดเป็นแบบพาสซีฟอย่างเดียวฉะนั้นเราก็ลองเอาไปประยุกต์กันนะฮะตั้งแต่คือการ กระตุ้นมันนะครับด้วยการใช้กล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามแล้วก็ทำการเพิ่มมุมของมันด้วยการออกแรงต้านนะครับสามารถทำได้เป็นประจำในชีวิตประจำวันแล้วก็สามารถใช้เป็นท่าในการวอร์มอัพในการออกกำลังกายท่าหนึ่งจริงๆก็คือสามารถทำได้เซตละสิบครั้งนะครับ หนึ่งถึงสาม เซตทำเป็นประจำรับรองว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนครับ